If you love me, I'll be waiting at home. If you don't, don't leave me alone. If you want me, tell me. I need to know. If you love me, don't let me. I'm just a simple man. I'm really not just What you see is just what I am. I make my way in the world and I can make it alone. But if you love me, There's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. Mom and daddy raised me right. Chip your hat, son, and be polite. Someone for everyone. We need to have some faith. Well, God has a plan. Let him do this thing. But if you go again this time, take your memory. I need you, girl, but that ain't bearing me. One side of love always feels alone. Give my tears, I'm sorry, I'm just feeling alone. If you love me, don't. There's a whole lot of men right here With a whole lot of love to share My mom and daddy raised me right Tip your hat, son, and be polite There's someone for everyone We need to have some faith God has a plan let him do his thing. If you're leaving me, then I wish you the best. I hope you'll find what you're looking for. One last kiss, goodbye. If you love me, don't let me go One last kiss, goodbye, and you need to know If you love me, don't let me go If you love me, I'll be waiting at home If you don't, don't leave me alone If you want me, tell me I need to know If you love me, don't let me go I'm just a simple man, I'm really wee What you see is just what I am I make my way in the world and I can make it alone But if you love me ซาเมนสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ยีอีสโฮเฮนวาเทนปะป n โฮเฮนวาเทนะคะทุกคนนี่นะคะเป็นเขื่อนนะคะทุกคนเป็นเขื่อนเก็บน้ำนะโอเคเย็นสบายมากเลยทุกคนโซคุณลุงเจ็บขานิดหน่อยไปขึ้นเขาเมื่อวานนะเดินกระเพกกระเพกว้าวสวยมากทุกคนค่ะนี คนสวยมากเลยเห็นไหมว้าวฮัลโหลพ่อพ่อฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพ่อพ่อย้ายยมพ่อพ่อเที่ยวบ่ผู้หญิง โอ้สะพานสะพานมันสั่นนะทุกคนนี่ค่ะวันนี้อยู่ที่เขื่อนนะเขื่อนเก็บน้ำโอเห็นว้าเฉะทุกคนเห็นไหมคะสะพานมันขยานะ่านั่นนึกว่าคุณลุงขย่าสะพานแต่ว่าสะพานมันขย่าลมแรงนะทุกคนเห็นไหมคะว้าวบรรยากาศดีลมเย็นสบายที่นี่มาตกปลาด้วยนะทุกคนคุณลุงก็เตรียมแล้วนะคะเดี๋ยวถ้า เปช่วงซัมเมอร์อีกหน่อยจะอากาศอบอุ่นเนาะอากาศร้อนก็จะมาตกปลาที่นี่ทุกคนดูด้านหลังว้าวโอ้ยทุกคนสะพานมันมันขยาวขยาวโอ้ว้วาวเห็นไหมหนุ่นอยู่ตรงกลางแล้วนะคะเนี่ยว้าวนุ่นทุกทุกคนข้างบนภูเขาภูเขานะคะเห็นไหมว้าวเราอยู่ระหว่างเขาเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะกลับกล้องให้เ,เพื่อนๆดูนะจะได้เห็นความสวยงามที่นี่นะ เดียยวจนบินฟินมาเถอมีโไว้สูนะคนมันเป็นไม้มาขนาดตัวนะกนะเขาสามารถมาตกปลาได้ พี like glorious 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 ่ชิีชื่อนคน i n อานตปนี่ธมชาิทุกคนป่าอันนี้เป็นทางเดินเขาเดินป่าทุกคนคล้ายในวินเตอร์ดินน้ำไหม n ู้น้ำ e หมตูน้ำไหน้ำไหมตู้น้ำไหมตนไมู้น้ำไหมนนมนมนไมห้ต โอ้ตรงนี้เวลาหิมะลงก็คือไม่ทำความสะอาดนะทุกคนให้หิมะเต็มเลยนี่นะคะทุกคนว้าวธรรมาชาติมากเลยนี่เดินป่าเขาทางนี้ก็จะมีสัตว์ป่าด้วยนะทุกคนถึงเวลาเขาก็จะออกมานะเป็นพวกกวางพวกอะไรนะทุกคนว้าวพ่อพ่อซูเปอร์วันเดเวคิเอกูเชิญเนวันเดเวคิเอว้าวทุกคนเนี่ยทางเดินป่านะว้าว วันหลังก็จะมาเดินป่ากันนะคะรออากาศนะอากาศมีแดดนิดนึงนะคะเดินขึ้นไปบนเขานู่นเลยทุกคนเห็นไหมหนู่นแล้วก็ขึ้นไปนู่นนะคะหนุนเลาะตีนเขาไปว้าวเดี๋ยวก็ดีมากเลยนะป๋าป้านะอ้ซุปเปอร์เฮียดูนะถั่วคุณค่ายได้อ่างมีฉลังไง่อวแต่ว่า,าเองอู้ว่าชอบไหมขุดเยอะคุณทุกคนดูสิ ีธรรมชาติมีทางเดินป่าเขานู่นขึ้นไปข้างบนว้าวทุกคนไมยขึ้นไปบนนู่นเลยนะคะขึ้นไปนู่นยะโอเคอชอบมากสดชื่นมากเลยดูก,กับป่าก,กับเขานะคะมีน้ำมีเขาแล้วก็มีปลาอ,อ,อากาศดีมากทุกคนตอนนี้ก็เย็นมากเลยนะคะ วันที่เรามาชมนิดนึงกันนะคะก็เดี๋ยวเราไปต่อนะคะเดี๋ยวไปหามุมนั่งดื่มกาแฟกับพุณลุงนะโอเคภาพสภาพาพ,พ,พ,พีเดอทุกคนนี่ทางเดินป่าขึ้นบนนี้ทุกคนเห็นไหมเขียนไว้ว่าฮาเฟียคือทางเดินขึ้นเขานี่นะคะจะมีป้ายบอกนะทุกคนเห็นไหมเป็นทางเดินป่าขเขาะคะ่ะทุกคน biar papa ista tapi tringen ngajak anak anak โอ,โอ้ไปต่อทุกคนเดี๋ยวไปหามุมดื่มกาแฟนะคะทุกคนบ๊ยบายค่ะ